สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่าน วันนี้เลพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาเดินเข้าป่ากันนะคะ เลก็ขึ้นไลฟ์สดในป่านี้หลายครั้งแล้วค่ะ แต่ภาพจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะ วันนี้เลยมาทำคลิปสั้น ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ป่านี้ก็เป็นป่าอนุรักษ์จากทางรัฐบาลนะคะ เขาอนุรักษ์ไว้ เพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาเดินชมป่าธรรมชาติ และได้ดูสัตว์ป่า แต่จริงๆเขาไม่ออกมาให้เราเจอหรอกค่ะ เพราะว่าเขากลัว แต่ยามค่ำคืนหรือว่ากลางคืนดึกๆจะมีออกมานะคะ ในป่านี้ก็จะมีสัตว์ มีหมูป่า มีกวางป่า แล้วก็มีหมาป่านะคะ อย่างอื่นเลยก็ยังไม่เคยเห็น แต่ส่วนมากก็จะเห็นอย่างที่เลบอกไปนะคะ มี 3-4 ประเภท ป่านี้ไม่ใช่มีแต่สัตว์ป่านะคะ ฤดูเห็ดก็จะมีเห็ดออกมาเยอะมากค่ะ คือเป็นเห็ดผึ้งหวานและอีกหลายๆสายพันธุ์นะคะ แต่เห็ดผึ้งหวานเลรู้จักเลก็จะเก็บแค่เห็ดผึ้งหวานนะคะ แต่ช่วงฤดูหนาวใบไม้ก็จะร่วงแล้วดูต้นไม้นี่ก็จะแห้งแล้ง ไม่มีใบไม้เลยนะคะ เพราะว่าวันที่เลเดินนี้คือ-4นะคะ แต่ฤดูนี้ถ้าเดินเข้าป่าไปก็จะไปเจอเห็ดหูหนูมีเยอะแยะมากค่ะ แต่เลทำไม่เป็น เอามาปรุงอาหารไม่เป็นก็จะไม่เก็บนะคะ เดี๋ยวรอฤดูเห็ดผึ้งหวานขึ้นเราก็จะเข้าป่าเนี้ยค่ะ เก็บเห็ดนะคะ ทางรัฐบาลเขาอนุญาตให้เก็บได้คนละ 5 กิโล แต่ฝรั่งเขาจะไม่เก็บนะคะ เพราะเขาไม่รู้ว่าเห็ดกินได้หรือว่าเห็ดมีพิษค่ะ แต่คนไทยเรานี่เก่งค่ะ ฉลาด รู้จักจะกินนะคะ เลก็จะพาเดินชมป่าและเล่าเรื่องราวไปนิดหน่อยนะคะ อยู่ที่ฝรั่งเศสนี่ก็ประชาชนเขาจะดูทางรัฐบาลจะดูแลประชาชนเป็นอย่างดีค่ะ เขาก็จะทำสวนป่าเพื่อให้ประชาชนได้เปิดหูเปิดตาใกล้ชิดกับธรรมชาติ ให้เด็กๆมีการพัฒนาว่าอยู่ในป่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ บ้านเลเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากปารีสนะคะ อยู่แค่ 15 กิโลเมตร แต่ดูป่าเหมือนอยู่บ้านนอกเลยใช่ไหมคะ คือเขาอนุรักษ์ให้ประชาชนได้เรียนรู้กับป่าอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพื่อว่าให้เกิด อะไรอะ ประสบการณ์ให้เด็กได้เรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ ป่าเหมือนจะดูอันตรายแต่ไม่อันตรายนะคะ ป่านี้ก็จะอยู่ไม่ไกลจากบ้าน ก็ยังไม่เคยได้ยินว่ามีปัญหาอะไรจากการเดินป่านะคะ ก็จะมีทุกคนหรือว่ามีผู้คนที่จะเดินเข้ามาเหมือนเลเนี่ยค่ะ พาหมาเดินมั่ง พาเด็กมาเดินชมป่าดูนกหนู อ่ะ ไม่มีหนูค่ะ มีนกค่ะ มีนกหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะคะ ก็เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นป่าที่เลพาลูกมาเดินสมัยลูกยังเล็กอยู่ แต่ตอนนี้ลูกโตหมดแล้ว เลก็จะมาเดินกับน้องหมาค่ะ ก็จะให้พี่ๆได้รับชมกันนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่ทำคลิปได้ส่ง AI มั่งเนาะ เนี่ยค่ะ คือบรรยากาศ คนที่อยู่ฝรั่งเศสนะคะ ใครบอกว่าอยู่ในเมืองศรีวิไลตลอด ไม่ค่ะ บางครั้งก็อาจจะคนไม่ชอบป่า เขาก็จะอยู่ในเมืองศรีวิไลตลอด แต่เลชอบป่า เลก็จะเดินแต่เข้าป่านะคะ เดี๋ยววันหลังเลก็จะทำคลิป นำเสนอคลิปที่ดีๆ ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้เลขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชม เข้ามารับฟัง และกดไลค์กดหัวใจให้เลนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ